วิธีเพิ่มรายชื่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าสร้างชื่อให้กับเบอร์โทรศัพท์แบบนี้นะครับแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่เลย ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอปโทรศัพท์ก่อนนะครับ จากนั้นในแถบทางด้านล่างนะครับ ให้เรากดไปที่เมนูรายชื่อครับผม ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือด้านบนตรงนี้จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับ ให้เรากดลงไปได้เลย ตรงนี้เราก็ใส่ชื่อนะครับ ที่เราต้องการจะใช้แสดงแทนตัวเลขโทรศัพท์อันนั้นนะครับ ก็อย่างเช่นในตัวอย่างผมตั้งว่า test แล้วกันนะครับปึ๊บแบบนี้ ตรงนี้นามสกุลกับบริษัทเนี่ยเพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ และเรายังสามารถกดเพิ่มรูปภาพจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะ แต่เดี๋ยวผมลองเพิ่มชื่อกับเบอร์โทรให้ดูก่อนครับผม เราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยให้เลื่อนลงมานะครับ เขาจะมีคำว่าเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ที่เป็นตัวเครื่องหมายบวกสีเขียวทางด้านหน้านะครับ ให้เพื่อนๆกดเข้ามาได้เลย แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปครับผมในตัวอย่างผมจะเอาเป็นเบอร์นี้นะครับ ลอง test ให้ดูนะ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดที่ปุ่มเสร็จสิ้นมุมขวามือด้านบน เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เบอร์ของคนนี้นะ ถ้าเกิดเราเคยโทรเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะไม่ขึ้นเลขโทรศัพท์แล้วนะ เขาก็จะกลายเป็นตัวชื่อที่เราตั้งให้เขาเมื่อกี้แบบนี้เลย โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆครับผม ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ